บอลเขวี้ยงยังไงพยายามโฮบอลให้อยู่เห็นไหมจังหวะจะเขวี้ยงไปเนี่ยสมมติเราเขวี้ยงมือขวามือซ้ายชี้ไปหาเป้าหมายเวลาใช้ step ก่อนจะเขวี้ยงเขวี้ยงยังไงบางคนอาจจะใช้ step สไลด์ไปแบบนี้บางคน วิ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับลองหาจังหวะที่ตัวเองถนัดดูถ้าเราปล่อยบอลเร็วตรงนี้บอลเป็นยังไงบอลโด่ง ถ้าจะให้พุ่งมาปล่อยบอลแถวข้างหน้าเลยหัวตรงนี้มาค่อยปล่อยบอลพยายามโฮบอลให้อยู่ก่อนฮึบ โน้มเขวี้ยงไป step ไปหน่อย โอเค โอเคดีมาก ตอนนี้ปันเป็นเขวี้ยงด้านข้างแบบนี้ ถ้าปันคุมบอลได้แล้วไม่เป็นไรแต่พี่ตองตอนนี้พี่ตองของี้มาจากข้างหลัง เพราะฉะนั้นบอลมันจะได้ไม่เป็นแบบนี้อ๋อหนึ่งสองดูฮึบ จากด้านบน ครับเหมือนกรีดปล่อยบอลจากข้างล่างให้เต็มมือก่อนนะครับแล้วให้มันออกมาจากตรงนี้ มันจะไม่ต้องออกแรงเยอะเลยพอขุนรีบเขวี้ยงแบบนี้ รีบเขวี้ยงอย่างเงี้ยมันจะออกเป็นแบบนี้ ลองง้างมานิดนึงแล้วค่อยเบี่ยงจากหัวไหล่ออกไป โอเค